ต้องโทษรถไฟโอเล็ต ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตื่นเต้นอะไรนักหนาอามายา
ฮะ เพราะงานแฟร์มีเครื่องเล่นใหม่นะสิ Fairground Flyer 10 ฉันเห็นเขาทดสอบมันเมื่อวานแล้วสุดๆเลยรู้สึกอย่างกับจะบินได้แน
รู้ไห่มฉันชอบความเร็วนะ
บรึ้นบรึ้น
บึ้นบึ้น
บรึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว้าวใครๆก็อยากเล่นเจ้าเครื่องนี้
เพราะว่ามันเร็วที่สุดในโลกเลยนะสิแล้วเข้าพวกเธอต้องเห็นมันนะ
อะไรอ่ะ
เรามาก่อนนะ เข้าแถวสิ
อามายา
สุภาพบุรุษสุภาพสตรีและเด็กๆ รถไฟ Fairground Flyer Train ตอนนี้
เย้
ไปแล้ว
รถไฟอยู่ไหนกัน
ฮะ
ไปแล้วได้ไง
โอ้ฉันอุตส่าห์ตั้งตารอที่จะได้บินนะ
แต่รถไฟขบวนใหญ่จะหายได้ไง
รถไฟวิ่งบนรางใช่ไหม มันมีทางขดเคี้ยวและตีลังกา แต่ว่ารางนี้ก็ยังเป็นวงปิด
แล้วมันออกจากรางแล้ววิ่งต่อไปได้ยังไงกันเนี่ย
ดูสิ มันเหมือนมีรางเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ แต่มันหายไปแล้ว
รางรถไฟที่หายไป มันต้องเป็นไวร้ายยามราตรี
พีเจแมสพวกเรามาแล้วเข้าสู่ราตรีเพื่อกู้โลก
เข้าสู่ราตรีเพื่อกู้โลก
ในเมืองยามราตรี มีฮีโร่กลุ่มหนึ่งที่พร้อมจะเผชิญกับเหล่าร้าย เพื่อไม่ให้พวกมันทำลายวันที่งดงาม
เย้
เกรกกลายเป็น
Let's go!
เย่
คอนเนอร์กลายเป็น
แคทบอย
อมายากลายเป็น
โอเล็ต
พีเจแมส
แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าไปที่อาวไกลเดอร์
เฮ้ยเดี๋ยวโอเลตถ้าเราจะตามรอยนั่นไปเราต้องอยู่บนพื้นดิน
ก็ได้มีเหตุผลฉันแค่อยากให้พวกเธอใช้มันดูนะ
โอเคงั้นไปที่
ค่ะฉันรู้รีบไปเถอะ
คนอะไรใจร้อนชะมัด
แล้วทุกคนไปแล้ว ดูสิดูสิไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวโอเลตร่องรอยรางรถไฟที่หายไปอยู่นี่จำได้ไหม
ถ้าเราตามมันไปเราจะเจอรถไฟไหม
ใช่ไปเลยไปเลย
ฮะ ว้า
นั่นใช่แลบโรมิโอหรือเปล่า
เหมือนจะใช่นะเกโก้แต่มันวิ่งไปทั่วเลยไม่แน่อาจมี
ทุกคนอย่าไปสนโรมิโอถ้าเขาอยู่ในแลบเขาก็ขับรถไฟไม่ได้และเราต้องหาว่าใครขับไปไปไป
โอเค
เฮ้
ไม่มีรางแล้ว
เราจะหารถไฟเจอได้ไง
เอาไอ ฉันเห็นบางอย่างอยู่ข้างหน้า สิ่งที่เร็วมากใช่แล้วรถไฟเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันวิ่งเร็ว
งั้นดูสิว่าใครขับ
โรมิโอ
สวัสดี พีเจแมส
แต่เราเพิ่งเห็นนายขับแลบของนายโรมิโอ
นั่นไม่ใช่ฉัน ไม่มีใครขับแบบของฉัน พอดีมันลัดวงจร มันก็เลยวิ่งออกไปเองน่ะ ดีนะที่ฉันได้รถไฟนี่มาขับตามมันน่ะ จริงไหมแต่รางรถไฟพวกนี้มาจากไหนกัน ง่ายนิดเดียว เพราะสิ่งประดิษฐ์ของฉัน เจ้าแทร็กเกอร์แว็กเกอร์ มันสร้างรางทุกที่เลยไงล่ะ
ว้าวเจ๋งมากๆเลย
แล้วที่เจ๋งมากกว่านั้น อีกเครื่องที่อยู่ด้านหลัง มันจะเก็บรางขึ้นมาใหม่
แต่โรมิโอเธอไม่ต้องการรถไฟนี่และตามแลบให้เธอเองก็ได้นะ
ฮะอยากก็ได้แลบคืนแล้วฉันจะคืนรถไฟนี่ไม่มีทางด้วยเครื่องมือจากแลบฉัน ฉันทำให้รถไฟนี่เร็วกว่านี้อีกฉันจะเป็นไวรัสที่เร็วที่สุดในโลกฮะ อ่าฮะ อยู่นี่เอแลบของฉัน ฮะ bye bye พีเจแมสดูเหมือนพวกนายกำลังจะตกรถไฟนะ บู ฮ่าฮ่าฮ่า
เราต้องไม่ให้เขาตามแลบได้ทันไม่งั้นเขาจะทำให้รถไฟนั่นอันตรายยิ่งขึ้น
ได้เลยโอเลตพวกเรามาแล้วโรมิโอ ออโต้ไพลอต
สุดยอดและว้าวรถไฟนี่เจ๋งจริงๆฉันเกือบตามแกทันแล้วเจ้าแลบแสนซน ฮะพวก PJ Masks ไม่มีทางตามฉันทันด้วยแคทคานั่นหรอก
แล้วเข้าพีเจแมสช่วยกันหยุดโรมิโอซูเปอร์อาร์วิง
โอเลต
ว้าวเกือบเป็นอาหารนกแล้วขอบใจแคทบอย
อย่ารีบโอเลตเดี๋ยวก็ทันแล้ว
เฮ้เราค่อยๆย่องเข้าไปหามันช้าๆดีกว่า
ทำไมตั้งช้าล่ะรีบไปเลยว้าว ว้าว
โอเลต
ฉันโอเค
ฮะพวก PJ Masks ขึ้นรถไฟฉันไม่ได้จริงไหม ไปดูให้แน่ใจดีกว่า
โทษทีหนุ่มๆ ดูเหมือนโรมิโอรู้แล้วว่าเราอยู่บนรถไฟ
ไม่เป็นไร เปลี่ยนแผนใหม่ เราตามล่าโรมิโอพร้อมกัน เขาหยุดเราสามคนไม่ได้ โอเค นับสามแล้ววิ่งเข้าไปพร้อมกัน 1 2 โอเลตเดี๋ยวก่อน
และข้อทุกคน
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว โอ้ เออ เออ โอ้ทำไมฉันถึงไม่เชื่อแคทบอยกับเกโก้นะ โรมิโอเกือบตามแลบเขาทันแล้ว เอ้ยทั้งหมดเป็นเพราะฉันรีบร้อนเอง
โอเลตเธอปลอดภัยนะ
จ้า แต่ฉันขอโทษนะทุกครั้งที่เธอวางแผนฉันต้องพูดพลาดออกมาก่อนทำสีเรื่องทุกทีเลย
ไม่เป็นไร เธอแค่ตื่นเต้นที่จะให้เรานั่งรถไฟ
ฉันจัดการเข็นคนนี้เองซูเปอร์เกโกมาโซ่
แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแผนและเพื่อให้มัน work ฉันคงจะต้องรอ ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เย้
ฮะ
ฉันรู้พวกนายอยู่ในนั้น PJ Masks แต่ไม่นานหรอก
ว้าว
เร็วมีแผนอะไรโอเลต
และจะหยุดรถไฟนี่ถาวรและพวกเราจะต้องร่วมมือกันแคทบอยเธอโดดขึ้นไปจับกิ่งไม้เอาไว้เกโก้เธอคลานไปใกล้ๆแท็กเกอร์แวกเกอร์
ได้เลยโอเลต
จากนั้นก็ตาฉัน ฉันจะโยนกิ่งไม้ไปให้และเธอก็ช่วยมาเสียบแท็กเกอร์แวกเกอร์และหยุดรางซะไม่มีรางรถไฟนี่ก็ตามแลบโรมิโอไม่ทันแน่
แผนเยี่ยมโอเลตต้องได้ผลแน่ๆ
ตราบใดที่ฉันรอให้พวกเธอทำหน้าที่ไปก่อนเลย
ไป
ไป
พีเจแมส
พีเจแมส
ฮะ
อุ๊ย จำเอาไว้โอเลตอย่ารีบแต่เธอแคทบอยฉันจะแบบว่ารอ
เฮ้ยอะ
โอเคแท็กเกอร์แว็กเกอร์เพิ่มล้างเพิ่มล้าง
ฮึอือ Super Cat Jump ฮึอ่ะ เออ
โอเค ทีนี้ตาฉันค่อยเป็นค่อยไป
เยี่ยมมากโอเลตฮะหยุดนะเจ้าพวกพีเจเพส
ใส่ไปแล้วโรมิโอ เกโก้เสียบเจ้าแท็กเกอร์แวกเกอร์เลย
ไม่ ว้าวซุปเปอร์ลิซ่ากริปจับฉันไว้นะทุกคน
เฮ้ย ฮึบยะ โอ้
ว้าว ฉันจัดการเอง ซุปเปอร์เกงโกมาโซ่ อ๋อ ฮะ
<laughs> เห็นไหมโรมิโอ ฉันบอกแล้วว่าเราตามแลบเธอทัน
แลบของฉัน yes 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 ฉันอาจจะเสียรถไฟไปแต่ฉันยังมีแกเสมอแหละของฉันมั่วมั่ว
ทีนี้เอารถไฟนี่กลับบ้านกันเถอะ
ทุกคนที่งานเฟย์จะต้องดีใจแน่ๆเลยคราวหน้าแกแพ้แน่พีเจแมส ฮะ อุตส่าห์ช่วยไม่ขอบคุณสักคำ
ฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงเกโก้เราช่วยเฟลกาวไฟเออร์เทนแล้ว
พีเจแมสโห่ร้องฮูเล่เพราะในยามราตรีเรากู้โลกได้
เพราะยามราตรีเรากู้โลกได้
เย้ เร็วเข้า
เกือบได้เวลาแล้ว
ฉันเคยนั่งรถไฟนี่มาแล้วแต่ก็อยากที่จะนั่งมันเอง
เย้
เย้ เฮ้ยพวกเธอไปก่อนเลย
จริงเหรอ ขอบใจอามายา
ฉันยินดีที่จะรอ เล่นให้สนุกนะมันเร็วมากเลยล่ะ <laughs>